สิงห์ใต้เสืออีสาน มือปราบคู่แฝด สองสหายจอมขมังเวท ในสมัยก่อน พื้นที่ตามต่างจังหวัดยังไม่ค่อยเจริญเหมือนปัจจุบัน การสัญจรเดินทางยังค่อนข้างลำบาก ทำให้มักเกิดการจี้ปล้นกันบ่อย ทำให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ต้องจัดการ สมัยนั้นมือปราบเก่งๆ ค่อนข้างที่จะน้อย วันนี้เราจะพามาทำความรู้จัก สองสหายมือปราบในตำนานชื่อดังของเมืองไทย พลตำรวจตรีขุนพันธรักษ์ราชเดช สิงห์ใต้ ท่านเกิดมาวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ที่ตำบลดอนตะโก อำเภอท่าสารา จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านถึงแก่อนิจยกรรม เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อายุ หนึ่งร้อยสาม ปี ท่านเรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ห้วยจระเข้นครปฐม ผลงานในการปราบปรามโจรผู้ร้ายมีอยู่มากมาย ปราบชุมเสือต่างๆ ที่มีชื่อเสียงเช่น อะเวสะดอตาเละ จนได้รับฉายาจากชาวไทยมุสลิมว่า รายอกะจี หรือแปลว่า อัศวินพริกขี้หนู ชื่อเสียงของท่านนั้นเริ่มโด่งดังหลังจากปราบเสือพื้นที่ต่างๆ จนทำให้มีคนเรียกท่านว่า นายพลหนังเหนียว นายพลหนวดเขี้ยว ขุนพันธ์ดาบแดง เชื่อกันว่าท่านขุนพันธรักษ์มีวิชาแก่กล้า เป็นผู้รักษาความยุติธรรม ตั้งมั่นในความประพฤติดี คนสมัยก่อนที่จะมาเล่นสายอาคมคงกระพัน ต้องแน่วแน่ และฝึกจิตสมาธิขั้นสูง ความจำเป็นเลิศ ขึ้นชื่อได้ว่าหากใครที่ฝึกสำเร็จ แล้วถือได้ว่าเป็นคนที่มีวิชาไว้ป้องกันภัยอีกด้วย พลตำรวจโท ประชา บูรณธนิต เสืออีสาน ท่านนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม เกิดเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก จังหวัดนครราชสีมา ถึงแก่อนิจยกรรม เมื่อวันที่ สี่ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรียนจบจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ห้วยจระเข้นครปฐม มีชื่อเสียงโด่งดังในการปราบชุมเสือ มีหลายครั้งที่ต้องปะทะกับผู้ร้าย แม้จะถูกคมกระสุน มีเพียงรอยช้ำบนผิวหนังเท่านั้น หาได้ระคายเคืองไม่ จนท่านได้รับฉายาว่านายพลหนังเหนียว ในสมัยนั้นท่านได้รับเกียรติให้เป็นนายพลอัศวินแหวนเพชร คนแรกของกรมตำรวจในขณะนั้น ในสมัยที่ท่านดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ด มีคำสั่งให้ตามล่าเสือผาดทับสายทอง แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ ครั้งในภายหลังนั้น ท่านทราบว่าเสือผาดเป็นหนึ่งในศิษย์ของหลวงพ่อเงินเช่นกัน ท่านจึงขอร้องให้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม นัดพบกับเสือผาดเพื่อที่จะเจรจาและดูตัวคนนี้ โดยบันทึกนั้นนำมาจากหนังสืองานศพของพลตำรวจตรีประชาบูรณธนิต มีใจความว่า เสือผาดบอกผ่านหลวงพ่อเงินว่ายินดีพบเจอ แต่ขอให้ผู้บังคับการนั้นมาในชุดนอกเครื่องแบบ และต้องการมาคนเดียว ห้ามพกอาวุธ และลูกน้องติดตามมาด้วย มีหลวงพ่อเงินเป็นประธาน เมื่อถึงวันนัด ท่านก็ไปพบกับเสือผาดที่กุฏิหลวงพ่อเงิน โดยมีหลวงพ่อเงินเป็นประธาน ในครั้งนั้น เสือผาดยอมรับข้อตกลง โดยได้ทำคำสัญญาว่าจะไม่ออกปล้นในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ด ตราบใดที่พลตำรวจโทประชาบูรณธนิตยังคงดำรงตำแหน่งผู้บังคับภาคอยู่ก็จะไม่ออกปล้น แต่จะออกปล้นในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคอื่นแทน ตำนานนี้ถูกบันทึกเป็นความจดจำในคนในพื้นที่นครชัยศรีและนครปฐมเป็นอย่างดี และนี่ก็คืออีกบทตำนานสองสหายมือปราบจอมขมังเวทของไทยเลยก็ว่าได้